หลังจากที่ฝนตกเสร็จเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เราจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่ามะม่วงเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ ซึ่งในหนึ่งพวงเนี่ย ผมไม่ได้สนใจอะไรนะครับ นี่หนึ่งพวงใหญ่ๆเนี่ย ผมขอให้มีลูกเดียวพอนะครับ ขอให้มีลูกเดียวพอ พอใจละนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะอยู่ได้ไม่อยู่ได้ มันจะมีท่อน้ำเลี้ยงของมันนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงของมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ สีชมพูเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ มันจะมาเลี้ยงมะม่วงที่อยู่ตรงนี้ ข้างหลังสีจะซีดนะครับ ไม่มีนะครับ สีชมพูไปถึงไหน มันก็จะอยู่ถึงนั่นนะครับ นะ เนี่ย ข้างหลังไม่มีก็ไม่มีลูกเห็นไหมครับ ไอเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับ เนี่ยสีชมพูก็มาเลี้ยงมัน แต่มันสีมันจะจืดไปจืดไปนะครับ จืดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ไอ้ที่น้ำเลี้ยงมันเป็นดีๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมไม่เคร่งเครียดอะไรเลยนะครับ หลายคนบอก เอ้า ตอนเนี้ยเหลือแต่ก้านนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เราใส่อะไรไปบ้างนะครับ ปีนี้ผมขอเมียนะครับ ขอทดลองวิชานะครับ ขอทดลองวิชาอีก 1 ปีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ผมจะจัดไว้สี่ล็อกครับ จัดไว้สี่ล็อกนะ ล็อกแรก ไม่ใส่สารลำไย ไม่ใส่สารมะม่วงนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ใส่สารลำไยนะครับ ไม่ฉีดสารนะครับ เนี่ยลำไยของผมอันนี้ฉีดสารนะครับ ออกละ อีกแปลงหนึ่งจะไม่ฉีดสารเลย และไม่ราดสารมะม่วงเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลูกแล้วนะครับ ผมไม่เดือดร้อนเลยนะครับ สบายมาก ชิวๆเลย หลายแปลงบอกไม่มีลูกนะครับ ของผมนี่ไม่เดือดร้อนเลยครับ พวงไหนขอลูกเดียวพอนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ไม่แต่งกิ่งเลยนะครับ ลำไย ลำไยไม่แต่งกิ่งนะครับ ใช้สารอีกตัวหนึ่ง เปิดตาดอกอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกสองแปลงนะครับ แต่งกิ่ง นะครับ ใช้สารคนละตัวกับแปลงที่ไม่แต่งกิ่งนะครับ แล้วการเปิดตาดอกตัวหนึ่งเหมือนกับแปลงที่ไม่แต่งกิ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกก็เป็นอีกตัว สรุปว่าผมจะใช้สาร2ตัวนะครับ แล้วก็เปิดตาดอก2ตัวนะครับ นี่ลำไยนะครับ เราต้องทดลองไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องครับ ทดลองปีไหนปีนั้น เพราะว่าดินของเราเนี่ย ที่ดินของเราเนี่ย แปลงหนึ่งเราไปทดลองอย่างหนึ่งไปทดลองอย่างหนึ่งไม่ได้ครับ ปีนี้ผมขอเมียผมละนะครับนะว่าพี่ขอทดลองอีกปีหนึ่งก็แม่บ้านก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นี่ครับ ดูสายน้ำเลี้ยงนะครับ ดูจะเป็นสีชมพูมาเลยนะครับ ข้างล่างก็จะจืดไปจืดไปนะครับเนี่ยสีชมพูหมดตรงไหนก็น้ำเลี้ยงหมดตรงนั้นนะครับ แม่บ้านไม่ค่อยพอใจนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยกลัวนะกลัวพลาดนะครับ เราก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะมาประมวลผลแล้วก็เอามาใช้นะครับ แต่ตอนนี้รู้ได้แล้วหนึ่งอย่างครับ คือว่าแปลงที่เราไม่ใส่สารมะม่วงนะครับ ไม่ค่อยติดลูกนะครับ ผมใช้แพ็คโคนะครับ ของทวายนะครับ มันไม่แพงนะครับ สารถังละ900 บาทมี10 โล ใช้ได้1 กิโลก็100 ต้น ก็สรุปว่าต้นละ90 ตังค์เองนะครับ การใช้สารเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะให้มันช่อนะครับมะม่วงเนี่ยยังไงมันก็ช่อให้อยู่แล้วครับ แต่การใส่สารคือการที่จะทำให้มันเนี่ยลดการหลุดร่วงและให้ติดลูกเยอะขึ้นนะครับนะซึ่งผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ นี่แปลงนี้นะครับลำไยอันนี้มะม่วงนะครับ แปลงนี้ลำไยเนี่ยไม่แต่งกิ่งเลยนะครับ ไม่แต่งกิ่งนะครับ ใช้สารตัวหนึ่งนะครับ ดูมันก็จะลกๆนะครับ นี่ไม่แต่งกิ่งเลยนะครับ ลองดูนะครับ ใช้สารอีกตัวหนึ่งนะครับ แปลงนี้แต่งกิ่งนะครับ ใช้สารอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเปิดตาดอกหนึ่งตัวนะคล้ายเหมือนกับแปลงนี้นะครับ คือว่าผมจะเอามาประมวลผลกันนะครับ จะเอามาประมวลผลกันว่ามันอะไรจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคอยลุ้นกันนะครับ ค่อยมาคอยลุ้นกันตามผมมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่า สารตัวไหนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็รู้ในใจผมแหละแต่ผมไม่บอกนะครับ ว่าผมใช้สารอะไรยังไงนะครับ ใครอยากรู้ก็ทักมาถามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าบริษัทเขานะครับ เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ ตัวใช้อะไรเปิดตาดอกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมรู้ในใจผมละทำไมชาวสวนเนี่ย เขาไม่ค่อยบอกสูตรกันนะครับ เพราะว่า แต่ละคนก็ต้องคิดหาสูตรหาวิธีของตัวเองนะครับ แต่สมัยเนี้ยมันอยู่ใน YouTube หมดแล้วครับ เราปิดกั้นอะไรไม่ได้หรอกครับ อย่างเราใส่สารเนี่ย ที่จริงเขาต้องใส่ 8 8 24 ไปอีก 1 กิโลนะครับ ที่โคนต้น แต่ของผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจในฝีมือและสูตรของผมนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปในต้นไม้ผม นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีลูกแน่นอน นะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเทวดาไม่แกล้งอย่างที่ผมบอกนะครับ แสนห่อผมมีแน่นอน และตอนนี้ผมทำ GAP ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำ GAP ผ่านแล้วนะครับ ก็มะม่วงของผมแปลงนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับการทำมะม่วงมากนะครับ ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ จะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะการทำส่งนอกเนี่ย เขาให้ได้แค่3ขีดจนถึง5ขีดนะครับ แล้วแปลงเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยมะม่วงของผมจะลูกใหญ่มาก ลูกละเป็นกิโลนะครับ มันจะเป็น oversize ไปหมดนะฮะ มันจะเหมาะสำหรับตลาดล่างหรือว่าส่งไปที่อื่น ถ้าส่งนอกเขาไม่ชอบนะครับ มันก็จะดีมาทางผมครับ ว่าผมเนี่ยจะประหยัดปุ๋ยมากครับ ตั้งแต่ลูกออกเสร็จ ผมก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะถ้าใส่ปุ๊บลูกมันโตเกินไปครับ ส่งออกไม่ได้นะครับ ซึ่งแปลงนี้เหมาะสำหรับการทำมะม่วง ซึ่งเข้าทางผมพอดีแหละครับ นะฮะ ครับผมไม่เดือดร้อนนะครับ ดูครับ ลูกของผม หนึ่งพวงนะขอแค่ลูกเดียวพอนะครับ ขอแค่ลูกเดียวพอนะครับ สังเกตดูนะครับ ไอหางพวกเนี้ย ไม่รอดหรอกครับ แต่มันจะอยู่ได้ข้างบนนี่นะครับ ที่สีชมพูชัดๆนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก้านจะสีชมพู แล้วสีชมพูมันจะจืดมาเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูตรงที่ลูกมันนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เนี่ยลงมาข้างล่างจืดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนั่นน่ะ แล้วมันจะจืดไปจืดไปแล้วพวกนี้จะหล่นนะครับ พวกนี้จะหล่นนะอยู่ไม่ได้ เราทำสวนเราต้องสังเกตดูด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมชอบนะครับ ชอบทดลองนะ ชอบทดลองด้วยตัวเองนะครับ ผมจะไม่ค่อยเชื่อใครเท่าไหร่ ผมจะเชื่อตัวผมเองนะครับ แล้วปีนี้ผมจะสร้างบทสรุปของผมเองว่าใส่สารดีหรือไม่ใส่สาร ลำไยไม่ใส่สารมันช่อแล้วเรียบร้อยแล้ว มันจะมีลูกไหม ตามผมมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ แต่เรื่องมะม่วงผมไม่เดือดร้อนนะครับนี่ ใครไม่มีลูกผมมีลูกครับ แล้วแปลงนี้ผมไม่เคยใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยมา3 ปีแล้วครับ ถ้าใส่ปุ๊บลูกเป็นกิโลเลยครับ ลูกเท่าขวดเหล้าเลยนะครับ ทำส่งนอกเนี่ย oversize นะฮะเพราะส่งนอกเขาจะไม่เกิน5 ขีดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามนะครับ นะพี่น้องเกษตรกรครับผม ตอนนี้หลังจากที่ฝนตกเสร็จก็ระมัดระวังเรื่องเชื้อลงเชื้อรานะครับ ใครมียาดีๆเด็ดๆก็มาจัดการเลยนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ลุยกันเลย ไอ้ที่ปลายๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เรื่องแล้วครับ นี่มันจะมีดีๆก็ตรงกลางนี่นะครับ ตอนนี้ก็หมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลนะ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ลูกเท่าปลายก้อยนะครับ หนึ่งพวงเนี่ยขอลูกเดียวพอแล้วครับ นะหนึ่งพวงเนี่ยขอลูกเดียวพอนะครับ นี่ไม่ต้องเอาเยอะนะครับหนึ่งพวงขอลูกเดียวพอ นี่ลูกเดียวลูกเดียวพอแล้วครับ ถ้าสีชมพูมาปุ๊บก็สบายใจละ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ สีชมพูไม่เยอะเนี่ย นะโอเคครับผม เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะครับ ว่าผลสรุปจะเป็นยังไงนะฮะทั้งลำไยทั้งมะม่วง ใส่สารไม่ใส่สาร ตัวไหนเปิดตาดอก นะฮะตัวไหนสารตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ตอนนี้รู้ละ ถ้าไม่ใส่สารเนี่ย ไม่ค่อยติดลูกนะครับมะม่วงนะ มะม่วงถ้าไม่ใส่สารไม่ค่อยติดลูกนะครับ จริงๆ โอเคครับผม